มีถนนเส้นนี้เมื่อไม่นานนี้ค่ะ
ไม่นานมานี้
ร้อยแม่100กว่าปีแล้วค่ะ
อุ้ยนี่คือภูเขานมนางนะครับ
ก็คนก็จะสร้างศาลเล็กๆเล็กๆเล็กๆไว้ว่าแถวนี้เสือดุนี่เขามาติดห้ามล่าสัตว์ป่า
โอ้ อ๋
ตรงนี้
ค่ะ
อ
กูว่าแม่
แม่นมนางแม่ใจดี
ใจดีแล้วแม่ ให้จริงๆนะ
อ่ะมา
มีคนมาแก้บนชุดเต็มเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเกิดจากอะไรครับที่ศาลที่นี่มีนี่ครับ
เนี่ยอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
ศาลเจ้าแม่นมนาง
ศาลก็ชาวบ้านเดินผ่านมันก็เป็นทางเนาะ
อ๋อ ทางเกวียน
เดินผ่านก็สร้างเอาไว้เขาบอกว่าแถวนี้เสือดุ
อ๋อ
เดี๋ยวดูให้มา
อ่ะ
อืม
ปกป้องอ๋อ
ให้แม่ช่วย
นี่เป็นคล้ายๆนมใช่ไหมเลยบอก
นั่นแหละเขาว่ามีนมสองเต้าเขาว่า
นะ เนอ
อืมอ่ะ
เนี่ยแล้วตรงนั้นมีเต่าเห็นเต่าตัวนั้นไหม
นี่ไงนี่ไงเออนี่ไง อ๋อ ข้างบนมีเต่าใช่ใช่
อ่าเห็นเต่า นะ
ข้างบนมีเต่าเออ
ใช่นะเหมือนเต่าเลยเนาะ
นี่ใช่ใช่ใช่
นะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอโชค
เดี๋ยวเราไปดูไหว้เจ้าแม่นมนาง
อ่า
นมนางนะครับวันนี้เจอคุณพี่เนาะใจ่ดีนางเนาะโหนี่คือภูเขา
นี ภูเขา
อันนี้
นมนาง
ต้องบอกว่าเป็น ครั้งแรก
ใช่ใช่
วิ่งที่นี่มาน่าจะ3 ปีแล้วแต่
3-4 ปีนะเออ
ไม่รู้ว่าในนี้มีศาลเลยทุกคนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
นี่นะครับเหมือนนมนางแล้วว่าตรงนั้นมีนี่พญาเต่าอยู่นู่นข้างบน
เออมีเต่าอยู่ด้วย
นี่ด้านบนเนาะ อ่ะเราจะพาไปหา แม่นมนางเนาะแต่ว่าเป็นทางเกวียนแล้วก็ประวัติคือมีทางเกวียนแล้วก็ชื่อภูเขานมนางแล้วก็เสือเยอะ ชาวบ้านก็เลยสร้าง ศาลให้ แล้วก็บอกว่าให้คอยคุ้มกันให้ไม่ให้ชาวบ้านเกิดอันตรายนะครับก็เกิดเลยเป็นศาลเจ้าแม่นมนาง
เพิ่งเจอ ตรงป้ายทุกคนแต่ว่าศาลนี้เขาเกิดมาเป็น100 ปีแล้วนะ
เป็น 100 ปีแล้วศาลนี้100 ปีแล้วใช่ใช่ใช่
ศาลนี้เป็น 100 ปีแล้วนะครับ พี่เอส
ที่นี่เขาประวัติก็คือ จะมีเสือนะ มีเสืออยู่แถวที่ภูเขาแห่งนี้คือภูเขานมนางนะครับเป็นรูปนมเนาะ แล้วก็
ใช่แล้วมีพญาเต่า
ใช่มีพญาเต่าอยู่ข้างบนนี่ไงพญาเต่า
พญาเต่าอยู่ตรงนู้นนะทุกคน นี่ตรงนี้
หินพญาเต่าอยู่ข้างบน นี่นะครับหินพญาเต่าอยู่ข้างบน
แต่ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
ก็คืออุทยานนั่นเองเป็นที่อุทยานนั่นเองใช่
พื้นที่อุทยานเนาะ
ใช่อ่ะ
แล้วที่สำคัญศาลนี้ เขาเพิ่งมาสร้างใหม่เพราะมีคนถูก
ถูกเลข
หวยหรือเปล่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ใช่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วพี่ออนบอกว่ามีคนถูกเลยยกศาลมาใหม่อีกหนึ่งหลัง
ใช่ มีศาลอีกหนึ่งหลังแล้วก็ศาลเก่าอุ้ย
ใช่ใช่
ศาลนี้ทำไมมีเลขเต็มเลยนุ่น
อันนี้คือศาลเจ้าแม่นมนางนะครับผมศาลแม่นมนาง
ศาลเจ้าแม่นมนางนะครับอายุประมาณ100 กว่าปี
100 กว่าปีใช่ใช่
พี่เขาเดินมา เดี๋ยวเรา บอกกล่าวเจ้าแม่ก่อน
เจ็ดยัง7 หรือ 6เราบอกกล่าวเจ้าแม่เนาะเราท่องนะโม3จบไปพร้อม นะครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชา
นะโม อิติบูชา
จากมหาราชา
มหาราชา
สัพพะเสนหา
สัพพะเสนหา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธมามา
สัมพุทโธมามา
ยาตายามดี
ยาตายามดี
วันชัยมารสี
วันชัยมาสี
สวัสดีลาโภ
สวัสดีลาโภ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
เราบอกกล่าวเจ้าแม่นมนางในวันนี้
สาธุผมคนส่องเลขครับ
พวกเรา เอาไว้คนใหม่ครับผม
วันนี้พาทุกคนเนาะ FC ทางบ้านเนาะขอโชคขอลาภที่นี่นะครับผมขอ
อุ้ยตกจะโอ้โห
ใช่ทุกคนที่นี่ ตกใจหมดเลยทุกคน
ใครมารื้อต้นไม้
ขอโชคขอลาภขอให้ปัง
เอาลาบนะครับ ปังๆนะครับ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 
อันนี้ศาลเก่า
สา ธุสาธุ
ศาลเก่าผุมากค่ะ
ครับ
เอ๊ะใครมารื้อต้นไม้ไม่รู้ ไม่ได้มาหลายวัน
เดี๋ยวพี่ปักสารนี่นะเดี๋ยวปักสารใหม่โอเคไหมได้ครับ
ศาลเก่ามาเลยค่ะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
เขาเลยสร้างมานี่ก็จะเดี๋ยวจะเอา
เทพื้นใช่ไหมครับ
ไอ้นี่ค่ะเอาอิฐบล็อกตั้งเนาะ
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวสั่งมาสัก50ก้อน ไปฐานให้สูงหน่อย
พี่แล้วปกตินี่เป็นศาลเล็กใช่ไหมฮะที่นี่
เป็นศาลเพียงตา
สมัยก่อนเลยใช่ไหม
อ๋
เล็กๆค่ะ
ศาลเพียงตาเล็กๆนะทุกคน
อ
แล้วก็มีรุ่นหนึ่งชาวบ้านมาสร้างเป็นแบบนี้ นะคะนี่เมื่อวันที่20เมื่อวันพระ
อืม ที่แล้ว
เมื่อที่แล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อ
ก็
ได้ศาลใหม่มา
ได้ศาลใหม่มา
ใช่
ทีนี้
โอ้
เชื่อไหมว่า
ครับ
ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย
ครับ
ท่านอยากให้คนเข้ามา
อืม
ไม่มีคนรู้
อืม
ใช่ครับ
เหมือนกับเราเนี่ยเพิ่งจะมาทำป้ายเองค่ะ
ครับครับครับทำปุ๊บก็ได้เลยแหละ
อ่ะเดี๋ยว
ทำป้าย
ได้พวกเรา
วันนี้ เรามาแล้วเดี๋ยวให้พี่เขาเป็นคน
จุดธูปมงคลไหม
พี่ชอบหวยไหม
ไม่ได้เล่น
ไม่เล่นเอาไม่เล่นดีแล้ว
ก็ดีแล้วทำไมอ่ะ
เดี๋ยวจุดเลขธูปมงคลให้ผมหน่อย
จุดให้หน่อยเออ
เล่นไม่เป็น
ก็ดีแล้ว
จุดเลขธูปมงคลให้หน่อย
นี่ พี่ออนเขาไม่เล่นหวยด้วยนะ
ใช่ใช่เขาไม่เล่นหวย
ค่ะ
นี่ครับรบกวนจุดที่นี่ครับ
เราเพราะฉะนั้นเราจะขอโชคกับคนที่ไม่เล่นหวยแล้วกัน
ครับ ใช่เขาไม่เล่นหวยเขาไม่เล่นหวย
พี่เป็นสินแสนะ
ใช่
อ่า
พี่ว่าจะเลิกพี่เรียนจากต่างประเทศมานะ
อ๋อ
นี้
ครับ
พี่ก็ว่าจะเลิกธุรกิจไอ้
เออ
จัดฮวงจุ้ย
แต่สองจุ้ยอืม
ค่ะ
อ๋อ
ก็ยังมีคนจ้างบ้างในกรุงเทพค่ะ
อ๋อครับ
ครับโอ้
แต่เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้เปิดตัว
ครับอาจจะรบกวนพี่นะครับสาธุสาธุใช่ใช่เพราะพี่เขาไม่เล่นหวยไงเราต้องขอจากคนที่ไม่เล่นหวยนั่นแหละได้สาธุอุเยอเยวากสะนะครับมาเอาอุอุอะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติอ่ะขอให้พี่น้องมอบ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเปิดเลยทีนี้ ใช่
เปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดวาสนานะคะ
โชคให้กับทุกคน ใช่ ครับครับ
ค่ะขอให้รวยๆ
ครับครับ
อันนี้จะเป็นปีที่เขาน่าจะบูรณะทุกคน26 เมษายน
ค่ะเขาบูรณะเมื่อ42
ปี42นะทุกคน
ใช่
ตรงไหนได้
ใช่
ค่ะเดี๋ยว
ใช่ปักของศาลใหม่ละ
อันนี้แล้วศาลเก่านี่มีองค์ไหมครับหรือองค์นี้แหละที่ตั้งอยู่
ตรงนี้แหละค่ะเขาย้ายมา
อ๋อ ย้าย
ย้ายแม่มาค่ะ โชคดีทุกคนนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับพี่ออนครับ
ใช่แล้วพาคุณเอก
พี่มงตัวแรกเลย ยันน่ะในยันน่ะ อ่านว่ารวยได้
รวยเหรอ
รวยเลย
ดูเลยดูเลยค่ะ
รวยเลย
ค่ะ
แล้วก็66เลยพี่งวดนี้เอาก่อนเลย
มันเป็น516นะเอ็ด
เนี่ยดูดิ ดูดีๆเป็นเลขไทยใช่เป็นเลขไทย66
เหรอ
ตอนที่ออกตอนที่ออก
นี่ไง
ตอนที่ออก26เนี่ยน้อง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 มาตรงนี้
ครับ อ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ทูบก็26
อือฮะ
ตัวนี้เหรอ
หล่นมาก็26
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
เหมือนแม่จะให้พี่ซื้อ
อ๋อแต่พี่ก็ไม่
พี่ก็ไม่ซื้อ
อ๋อนี่ไง26
ซื้อ อ๋อใช่
นั่นน่ะ
อ๋ออยู่ข้างบนนู่น
ใช่เออ
พี่ก็
โอ้ตัวนี้ทุกคนนี่ดำๆนี่2กับ6นี่
น่ะพี่ก็ไม่ซื้อไอ้ทูบก็ออกลงมาอีก
ใช่ใช่ใช่เออ
ก็งงทูบนะชัดๆเลย
เออ
ว่าพี่ไม่เล่นหวย
แม่ ให้โชคพี่ไงเพื่อว่าจะได้มีเงินมาแบบบูรณะ
มา
นั่นน่ะ
อะไรอย่าง
บูรณะ
สิ
นี้ไง
ใช่แต่แม่ไม่อยากให้พี่ไปไหนอยากให้พี่อยู่นี่นั่นแหละ
ใช่ไหม ใช
อยากนี่ไง่พี่ก็เลยทำไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไป
อยากว่าทำไมคนเอาข้าวสารมาทิ้งในนี้เยอะแยะเลยครับ
นี่เมื่อก่อนเป็นทางหมู่บ้านใหญ่นะคะนี่ไง
ข้างในอะเหรอครับ
ทาง นี่ไงท้ายทางเพราะเมื่อก่อนเป็นทางเกวียน
แล้วเข้าไปหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านพุประดู
อ๋อแต่เรามีถนนเส้นใหม่แล้วอ๋อ
ค่ะ
ก็เลยไม่
เมื่อก่อนก็ใช้
ภูประดู
เข้าฝั่งนู้นกัน
เส้นนี้กัน
ใช่
อ๋อ
ภูประดูเป็นเส้นทางเก่า
ทางยังคุณยังมีคนใช้นะ
อ๋อ
ตรงนี้เหรอยังมีคนใช้อยู่ใช่ไหม
ยังมีแต่ตรงเนี้ยไม่มี
อืม
ตรงเนี้ยไม่มีแล้วเพราะว่าเขาใช้รถกันแล้วค่ะ
อืมก็คือ
แต่ว่าดั้งเดิมสมัย
ก่อนเป็นทางเกวียน
อ่า
ก่อนเขาต้องเดินทางนี้กันไม่มีทางอื่นเลย
ใช่ใช่เออ
ก็จึงสร้างศาลเจ้าแม่นมนางไว้
อืมป้องกัน
ภูเขานี้ก็ชื่อ
ไป ภูเขานมนาง
ภูเขาแม่นมนาง
แล้วก็เต่าอยู่ข้างบน
ที่ว่าหลังจะทำสวนดอกไม้น่ะแม่นมนางฮิวเนี่ยเตรียมเหมือนกันแหละ
อ๋อ ครับ ข้างหลังศาลเก่าเหมือนก็เลขเยอะมาก นี่นะครับที่ผนังเนาะแต่ว่าแม่ได้ถูกย้ายไปอยู่ที่ศาลใหม่แล้วเดี๋ยวเราไปดูธูปมงคล ที่ศาลใหม่เนาะแต่ศาลเก่าเนี่ยผมว่า เหมือนเป็น รอยน่าจะเป็นรอยแป้งที่เขาใช้เจิมแม่นะตอนที่แม่อยู่ที่นี่เนาะตรงที่เจ้าแม่นมนางยังอยู่ที่นี่นะครับเดี๋ยวลองดูว่า จะเห็น เป็นเลขอะไร บ้างนะครับ
อ้าวหมา
พี่ไปดูเลขกัน
เนี่ย47เหรอ
47
มุมนี้ทุกคนเหมือนเลข47นี่ มุมนี้47หรือ41ขยับเซียมซีไหม เซียมซีก็มี หรือพยายามส่องเลขก่อน
สองเลขก่อนเพราะเดี๋ยวเราได้จะสารใหม่เราไปดูธูปมงคลอยู่แล้วไง
สาธุเดี๋ยวผมขอดูด้านบนนะทุกคน นี่4
เป็น9ก็ได้นะ
อ้าว4 9 ออกไปแล้วด้วย
49ออกไปแล้ว
จริงๆนึกก็มีเหนือเลข9เฮ้ย91ว่ะเอส นี่9อันนั้น1เปล่า เห็นป่ะ ข้างในมีเลขนะทุกคนเดี๋ยวผมส่องให้ดู หูเอสนี่ไงเลขอยู่ที่งูเนี่ยอยู่ที่พญางูนี่ไง เนี่ย เลขขึ้นเต็มเลย
มีรูปปั้นขอบพญางูอยู่นะครับ
ใช่เป็นเหมือน
บริวารแม่เหรอ
แค่เป็นยันปะ
เลขอะไรอะ
เหมือนยันปะ
713เหรอ719เหรอ
เป็นยันนะ
เราก็ดูให้เป็นเลขไง
เดี๋ยวนะทุกคนพยายามส่องก่อนถ้าไม่มีจริงๆก็ต้องขยับเซียมซีเอาเลขเนาะ มีใครเห็นเป็นเลขอะไรไหมตรงนี้
เหมือน9141อ่ะไอ้สองตัวบนอ่ะ แล้วข้างล่างก็เป็น19หรือ13
ไหนชี้ให้ดูหน่อยดิ
เนี่ย41กับ91แล้วอันเนี้ย13หรือ19แต่ผมกำลังเล็งผนังอยู่ไงผมว่าผนังนะแม่ซ่อนเลขไว้ให้ ตอนนี้ครับผมดูผนังเนี่ยเหมือนเป็นอ๋อ
ยังไม่มีเลขอะไรชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวเอฟแป๊บนึงนะ เนี่ยตรงนี้เหมือนเลขอยู่เอฟ ตรงนี้ทุกคนเป็นรอยที่แบบว่าทาง ที่เขามาย้ายศาลเนาะเขาเอาองค์แม่ไปไว้ฝั่งนู้นใช่ไหมแต่ตรงนี้มันมีรอยอยู่อุ้ยเอ๊ะอันนี้อะไรอะแปลกมาก
โอ้แม่
พระอะไรอะ นั่นน่ะ เป็นไม้ปะ
ไม้เป็นไม้แกะสลัก
เออเนาะ แบบ กล้องก็เป็นไรไม่รู้ ไม่ได้ขออนุญาตเหรอ
ใช่47นั่นแหละ47กับ41เนี่ยตอนเนี้ย
เอาถ่ายกล้องไม่ดีเลย
ถ้า3ตัวจะเป็น417เป็น4เป็น7แล้วก็เป็น1 3ตัวเรียงลงมาเลย เนี่ยเอาชุดนี้แหละเป็น4เป็น7แล้วก็เป็น1นะครับ471นะครับ ค่อนข้างชัดอยู่เนาะ471นะครับ บริเวณหลังของ ศาลแม่เนาะนี่ประมาณนี้นะชัดชัดเพื่อละ471นะครับ เดี๋ยวเราไปดูธูปมงคลนะครับวันนี้นะที่พี่ออนจุดให้นะ พี่ออนเขาไม่เล่นพี่ออนเขาไม่เล่นหวยด้วยนะ โอ้
นี่คือ
ได้มาเป็น928นะครับ928นะครับ
มันออก84 94
928นะครับอาจจะเปลี่ยนตัวเดียวป่ะเปลี่ยน2เป็น4ป่ะ
ไม่แน่
ไม่แน่เนาะ นี่928นะครับของแม่เนาะนี่แม่บอกว่าอย่าหุยหัวไหล่แม่มีเลข พี่มาซูมเลยเหมือนเลขจริงๆ
โอ้โหถ่ายไม่ได้แล้วทำไง
เอาไปเอากล้องใหม่มาตัวหัวไหล่แม่เป็นเลข เหมือน24สักอย่างนึงอ่ะ
เปิดรถยัง
ผมจะซูม ก็จะพาชื่อเสียงของแม่เนาะให้เป็นที่รู้จักของคนโลกภายนอกนะครับ นี่ที่หัวไหล่แม่นะ เลขอะไร นี่ นองไกลๆอ่ะผมเห็นเป็นเลข2นะครับ แต่พอซูมแล้วอ่ะ เหมือนเป็น 67 ถ้ามองไกลๆผมว่ามันเหมือน2จริงนะ21แต่พอซูมแล้วนะมัน067นะครับ นะเหมือน0ตัวแรกตัวบนเป็น0ตัวที่2เป็น6 067หรือ667นะครับ แต่พอดู อย่างนี้เหมือน21เหมือน2แม่ขอนะจ๊ะจะได้เลขอะไร ตามนี้นะครับ ก่อนฝนลงเนาะเดี๋ยวขยับเป็นสีนะเลิกงามยามดีวันนี้ฝนโปรยแน่ไป
เห็นเลขอะไรปะตัวสังกะสีอะ46
เห็นที่ไหลแม่นะเลข2อยู่ไหลตัวเดียว
ไม่เห็นเลย มองไม่เห็น
ขยับเป็นสีเลย
เมื่อกี้ได้เลขเป็น2ไอ้92 928 นะทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่า
928 อธิษฐานอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
เดี๋ยวผมขอโชคขอลาภกับทางศาลแม่นางนมนาง ตัวแรก0
0นะครับ
ใช่ครับ0นะครับ ตัวที่2เป็นเลข5นะครับ
0กับ5นะครับ
5ฟังเด้อ แม่นมนางนะครับสาธุสาธุฟังเด้อ
ไม่เอา4นะแม่ 050 นะครับ 050 เอาละครับได้ประมาณนี้ฝนมาแล้ว
050
เดี๋ยวพวกเราจะต้องไปกันแล้วนะครับ สำหรับเลขของ เจ้าแม่นมนางเนาะ บริเวณทางไปบ้านเก่าเนาะจังหวัด กาญจนบุรีก็ได้ประมาณนี้ส่วนพื้นที่ตรงนี้ครับ ถ้าสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคสิบหนุนได้นะคนนี้ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชม พวกเราทั้ง3ช่องนะครับโดยคนใหม่คนสองเลขก็แล้วมาดูอองขอท่านได้รับโชคในงวดนี้นะครับไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้มีเงินทำบุญนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ